สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย MaNoTe เกมเมอร์นะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Seven knight นะฮะเกม Seven knight ก็ตามคำสัญญานะครับหลังจากที่ ลง วิธีการฟาร์มผลไม้เหลืองนะครับจริงๆมันเป็นแอปเปิลเหลืองหรือเป็นอะไรไม่รู้เรียกรวมๆว่าผลไม้เหลืองแล้วกัน นี่ผมก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วกดเกินมา3อันด้วยนี่ครับทุกอันเลยครับกดรับเรียบร้อยทุกอย่างผ่านไปดี รอดูพรุ่งนี้ว่าจะโดนแบนหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ ไม่รู้ครับผมว่าไม่โดนแบนนะถ้าคิดดูโอเคเรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าตามที่ผมสัญญาไว้ผมจะ สอนวิธีการฟาร์มไม่ใช่สอนดิเอางี้ผมเอาสูตรนี้มาจากพี่เบ้นซ์นะครับมาจากพี่เบ้นซ์ช่องนิกกี้คิงนะฮะเดี๋ยวผมจะลง ลิงก์ของช่องไว้ที่ใต้ description นะฮะเดี๋ยวผมจะให้พี่เบ้นซ์เนี่ย สอนทำคลิปสอนเนี่ยลงใน YouTube นะครับสิ่งที่ผมจะทำวันนี้ก็คือ จะมาพิสูจน์ว่ามันใช้ทั้งหมด7แจได้8บี้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วการพิสูจน์ของผมเนี่ยคือคลิปที่แล้วที่ผมทำเนี่ยก็คือ100แจได้กี่บี้ใช่ไหมแต่คราวเนี่ย ผมจะไม่ทำแค่100แจเว้ย ผมจะทำ175แจให้ได้200บี้เพราะว่าจากการคำนวณแล้วเนี่ย จะ วันหนึ่งได้แค่200บี้ใช่ไหมครับ200บี้ก็ ถ้าทำตามสูตรพี่เบ้นซ์ก็คือใช้เด็ก4ตัว หน้า1หลัง4เด็ก4ตัวนะครับ ฟาร์มด่านระดับความยากที่ยากมันก็จะใช้ทั้งหมด7 wave ไอ้7แจ ใช้7แจแล้วก็จะสำเร็จใน wave แรก งงไหมผมพูดงงว่ะโอเคเอาใหม่ เริ่มกันทีละนิดเริ่มกันทีละนิด เริ่มที่นี้ก่อน skill นี้ก่อน skill ผู้เล่นให้อัพ ให้พี่เบ้นซ์สอนดีกว่า ผมไม่สอนให้พี่เบ้นซ์ไปสอนดีกว่าเอาเป็นว่า ให้มัน เนี่ยอันนี้คือหลักๆเลยครับลดอัตราการตอบโต้ของอัศวินฝ่ายตรงข้ามนะฮะ ให้พี่เบ้นซ์สอนดีกว่าโอเค mastery เอาตามนี้นะ ใครอยากทำตามก็ pause แล้วกดตามเลยครับแค่2หน้านะครับหน้า3ผมยังไม่มีรูบี้มาอัพนะครับ โอเคอัพตามเลยครับอย่างที่2เดี๋ยวผมขอกดอันนี้ก่อน hot time ก่อน จะได้ตังค์ด้วยจะได้ตังค์ด้วยโอเคเดี๋ยวก่อนผมรับรูบี้ให้หมดนะครับ รับรูบี้ให้หมด รับรูบี้ให้หมด แล้วก็ เข้ามาที่ด่านผจญภัยนะครับ15นะฮะ15ระดับความยากที่ยากนะครับยากปุ๊บเราเลือกมาที่15นะครับ แล้วก็เลือกแผนการเล่น แบบนี้นะครับหน้า1หลัง4นะครับตัวหน้าสุดให้เป็น แล้วแต่ทำนะแต่สำหรับด่านเนี่ยผมเลือกเบลิก้านะเพราะว่า นี่ครับ ให้อัศวินทั้งทีมได้รับ buff ลดความเสียหายจากกระเวท 50% แล้วทุกตัวในด่านเนี่ยมันเป็นโจมตีเวท สำหรับบางคนอาจจะไป 1-10 นะครับ 1-10 แล้วก็ใช้มิงหมิงเอาก็แล้วแต่นะเพราะว่ามิงหมิงนี่เพิ่มบล็อกเห็นไหม เพิ่มบล็อกมันก็คล้ายๆกันนะคล้ายๆกันแต่ผมถนัดเบลิก้ามากกว่านะครับ โอเคแล้วหลัง4ก็ใส่เด็กไปเลย4ตัว ใส่เด็ก4ตัวเสร็จปุ๊บ คราวนี้มาตั้งค่าอัตโนมัติครับตั้งค่ายังไง ขั้นแรกให้ยิง skill บนครับยิง skill บน wave แรกยิง skill บน wave 2ยิง skill ล่าง แล้ว wave 3ยิง2 skill เลยเพราะว่า2 skill นี้ cooldown มันเท่ากันนะครับ มันจะขึ้นอธิบายไหมไม่ขึ้นโอเค cooldown มันเท่ากัน80วินะครับแล้วก็ ตั้งค่าไปครับอุปกรณ์เต็มให้หยุดอัศวินเต็มให้หยุดเลเวลเต็มให้หยุด คือเลเวลเต็มให้หยุดนี่คืออะไรที่ผมบอกไว้ใน part ที่แล้วเนาะ คือปกติเนี่ยผมอัดแล้วไอคลิปเนี่ยผมอัดแล้วแต่มันเกินมันใช้บี้เกินนะครับอย่างพอเวลตัน30ปุ๊บมันไม่หยุดใช่ไหมมันไม่มีที่ให้ตั้งค่าให้หยุดอ่ะมันก็ไปเรื่อยๆผมก็ดูหนังเพลินผมก็ลืมกลับมาปุ๊บโหใช้ไป10กว่าแจอย่างเงี้ย คือมันเปลืองนะครับมันแบบมันไม่ได้ตามที่ผมบอกไว้ผมก็เลยแบบล้มเลิกแล้วคราวเนี่ย มันมีฟังก์ชันแบบโคตรมหาเทพมาให้ตรงนี้ผมก็เลยโอเคกลับมาอัดใหม่ นะฮะอีกรอบนึงด่าน 1-5 ความยากระดับยากนะครับมีทั้งหมด3 wave ใส่เด็ก4ตัวหน้า1หลัง4นะฮะแล้วก็อีกอย่างนึง ตั้งไอตัวนี้นะครับตั้งตัวที่เป็นสายฮิวเนี่ยสายสีเขียวเนี่ยไหมตั้งตัวให้เป็นสายฮิวเนี่ยให้มันเป็น ผู้นำอัศวินนะเพราะว่ามันจะบวกเลือด480บวกเลือดให้เด็กนะ เด็กพวกนี้ก็ได้เลือด480ทำให้มันตายช้าลงนะครับโอเคเดี๋ยวมา เริ่มดูนะครับกดอัตโนมัติเลยนะเพราะว่าผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะกดเริ่มไปเลย กดเริ่มไปเลยแล้วมาดูกันครับ อาจจะช้าๆหน่อยเนาะผมโหลดไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอยู่เครื่องเลยช้าๆหน่อยนะครับ นี่ครับยิงไปเสร็จปุ๊บยิง skill ฟูดตูม ตายครับ wave แรกเคลียร์ ไหมครับเด็กกลายเป็นเลเวล9ครับ อันนี้เลือดก็จะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยทำให้โดนโจมตีใน wave 2เนี่ยไม่ตาย ซึ่ง ผมการันตีได้เลยว่าสูตรเนี่ยซึ่งคนอื่นอาจจะมีคิดไว้แล้วนะแต่ผมฟังมาจากพี่เบ้นซ์เพราะงั้นผมจะให้เครดิตพี่เบ้นซ์นะครับ ผมการันตีได้เลยว่าการฟาร์มแบบเนี้ยถึงเด็กเราตายต่อให้เด็กเราตายนะครับเกิดมันผิดพลาดแบบโดนโจมตีรัวๆจนเด็กเราตายเนี่ยโดนตีไม่ตายไหม ถ้าโดนตีอีกทีนึงแล้วสมมติมันตาย มันจะมีโอกาสผิดพลาดหรือมีโอกาสที่เด็กจะตายได้ถึงตัวละ2ครั้ง เพราะว่า ที่ระดับความยากแบบยากเนี่ย มันใช้ทั้งหมด7แจนะครับ7แจแต่เด็กเราจะเลเวล30ที่ wave 1ของกุญแจดวงที่7ดอกที่7ที่ wave 1หมายความว่าสมมติเนี่ย wave สุดท้ายมันโดนตีจนตาย พอมันโดนตีจนตายปุ๊บคือเสียไป1ครั้ง1 wave มันก็จะมาเลเวล30ตอน wave ที่2ตอนกุญแจดอกที่7งงไหมวะ ผมพูดงงไหมวะผมอาจจะพูดงงก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับ wave แรกผ่านไปไม่มีใครตายเห็นไหม wave แรกผ่านไปไม่มีใครตายเลยครับ คือเอาเป็นว่าเด็กเราเนี่ย1ตัวเนี่ยมีโอกาสตายได้ถึง2ครั้งนะครับ ถึงตายได้ถึง2ครั้งมันถึงจะผิดพลาดก็คือใช้กุญแจมากกว่า7ดอก แต่เท่าที่ผมบอทมาเนี่ยตลอดการเล่น Seven Knight มาเนี่ยมันไม่ตายครับจริงๆมันไม่ตายเพราะว่า1บวกเลือด2เพิ่มบล็อกโจมตีเวทแล้วทุกตัวในด่านนี้เป็นโจมตีเวททั้งหมด สุดยอดไหมล่ะ มันก็จริงๆทำไมผมถึงไม่ใช้สูตรนี้ตั้งแต่แรกทำไม ตอนแรกๆผมไม่สอนให้ฟาร์ม 7-9 นะครับเนื่องจากว่า มาแบบเนี้ยมันมีข้อจำกัดอยู่ข้อแรกก็คือ1เวลต้องโหดต้อง40 2คุณต้องมีตัว ที่เป็นธาตุฮิวอ่ะ ที่เป็นสายฮิวอ่ะ40มันจะถึงจะบวกเลือดถึง480ไม่งั้นมันจะบวกเลือดนิดเดียว มันก็แทบไม่ช่วยอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือข้อจำกัดนะฮะที่ผมเพิ่งจะมาสอนนะจริงๆผมก็เพิ่งรู้นี่แหละพี่เบนซ์แกก็เพิ่งมาบอก นั่นแหละนะ ก็เอาไปลองใช้ดูครับเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวก็จบนี้ละ ครับ wave 2ยิงไปตุ้ม อันนี้ wave 3ด้วยว่ะ แล้วก็ยิงรอบเห็นไหมครับเด็กไม่ตายครับเด็กไม่ตายเป็นไง ครับสูตรนี้ก็เอาไปใช้กันได้นะฮะโอเคตอนนี้ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า มันจะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมหยุดก่อน ผมที่สุดก่อนโอเคผมจะฟาร์มทั้งหมด25ชุดนึกออกไหม25ชุดชุดละ7แจ ก็รวมกันเป็น175แจ ก็จะได้200บี้พอดี นะครับ ผมจะฟาร์มทั้งหมด25ชุดคือเด็ก4ตัวเนี่ยเด็ก4ตัวเลเวล30หมดทั้ง4ตัวคือ1ชุดนึกออกไหมฟาร์มไป25ชุด คูณ7เข้าไป25คูณ7ก็175เท่ากับ175แจ175 175แจต้องเทียบมันจากแต่ยางนะผมต้องคำนวณให้ดูไหมเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวพิสูจน์ให้ดูเลยแล้วกันแต่เอาง่ายๆนะครับ7แจได้8บี้ใช่ไหมถ้า175แจ ก็175คูณ8หาร7ได้200ใช่ป่าวะนั่นแหละประมาณนั้นแหละโอเคเอาเป็นว่าประมาณนั้นแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมารอดูนะครับว่า ผมฟาร์มไปทั้งหมด175แจเนี่ยเดี๋ยวผมจดก่อน ตะกี้ผมอันนี้ไปเท่าไหร่วะ โอเคเดี๋ยวผมไปย้อนวิดีโอดูแล้วกันนะครับผมจำไม่ได้เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเหมือนครั้งที่แล้วเนาะ ผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับอย่างแรกก็คือ175แจใช่ไหมแล้วก็ดูว่าได้เงินเพิ่มมาเท่าไหร่ ข้อ1ดูแจข้อ2ดูเงินข้อ3ดูเวลาว่าใช้เวลาในการฟาร์มนานเท่าไหร่แต่เวลานี่มันไม่ fix นะก็อย่างที่บอกครับผมอาจจะดูหนังเล่น Facebook ดู YouTube หรือว่าทำอย่างอื่นไปด้วยระหว่างที่ผมบอทเนี่ยทำให้เวลามันจะยืดยาวออกไปเกินกว่าที่ถ้าเกิดเรานั่งเล่นแบบจริงจังอ่ะมันจะเร็วกว่านะครับแต่มันคงไม่มีใครมานั่งเล่น Seven Knights จริงจังมั้งไม่รู้ดิ โอเคนะครับเอาเป็นว่าครบ175แจเมื่อไหร่เดี๋ยวมาเจอกันนะฮะ เจอกันอีกรอบนึงแล้วผมจะสรุปให้ฟังว่า ได้อะไรเท่าไหร่นะโอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนนั้นนะฮะ fast forward ไปเลยครับไป โอเคก็เวลาผ่านมายาวนานมาก ยาวนานมากจริงๆนะครับ แล้วก็ที่ผมบอกว่า ฟาร์มไป175แจใช่ไหม รู้สึกว่าผมจะได้แจเพิ่มจากไหนก็ไม่รู้นะครับมันจริงๆมันต้องเหลือ334นะฮะ25ชุดที่ผมบอกอ่ะ25ชุดมันต้องเหลือกุญแจ334นะครับแล้วก็จะได้บี้200พอดีแต่นี่มันเหลือ339ถ้าผมเล่นไปอีกเวฟนึงมันก็เหลือ332ใช่ไหมผมกลัวว่ามันจะเกินแบบ200บี้ต่อวันนะผมก็เลยหยุดไปที่เวฟนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปลองรับบี้ดูนะครับ เราไปลองรับบี้ดูว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะโอเคช่องรูบี้นะผมจะกดรับทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าได้ไปเท่าไหร่ ส่วนเงินเนี่ยเงินมันลดลงนะครับทีแรกมี 1,800,000 นะครับ 1,890,577 เนาะตอนที่แบบเปิดคลิปมาแล้วผมอัดเลยอะนะแต่ตอนนี้มันเหลือแค่ 1,700,000 นะครับเหตุผลคืออะไรเหตุผลเพราะว่า อัศวินเต็มมั่งผมก็เอาอัศวินไปตีบวกมั่งนะครับ แล้วก็เวลาลงดันแต่ละครั้งก็เสีย300 300อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ มันยังไงผมเล่นด่าน15มันได้รอบเดียวได้900นะครับถึงบูทมาก็ได้ประมาณ1,000กว่าๆซึ่งมันก็ไม่เยอะนะมันไม่เยอะเท่ากับ79นะ79มันได้ 2,000 ใช่ไหม 2,000 ถ้าบูทก็ 2,000 นิดๆอะไรเงี้ย ก็ว่าไป สรุปว่าตัง <laughs> ลดนะครับผมจริงๆผมไปเล่นอย่างอื่นด้วยแหละไปอัพนู่นอัพนี่ไปตีอัญมณีด้วยนะครับมันก็ โอเคงั้นตังไม่นับแล้วกันตังจะนับไหมไม่นับดิมันลดลงนับได้ไงวะ เนาะโอเค แล้วก็เวลานะครับเวลานานมาก นานมากๆเลยผมไม่รู้จะพูดยังไงดีผมเริ่มอัดตอนแรกตอน 4:20 4 โมงเย็นนะครับ 4:20 ตอนเนี้ย สี่ทุ่ม 13 นาทีนะครับ ก็เท่ากับว่าประมาณเกือบ6ชั่วโมงอ่ะ5ชั่วโมง50นาทีอ่ะ ประมาณนั้นเลยอ่ะ <laughs> สองได้รับบี้220บี้ครับเห็นไหมแสดงว่าผมได้รับแจเกิน แสดงว่ากุญแจที่ผมได้เนี่ยมันเกินนะฮะโอเค ก็ผมจะสรุปว่ายังไงดีวะแม่งไม่เป็นไปตามแผนสักอย่างเลย <laughs> สรุปว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเพิ่มมา5ใช่ไหม170แจผมได้220บี้ซึ่งมันไม่จริงแน่นอน มันต้องได้แจมาจากที่อื่นน่ะซึ่งผมไม่ได้กดรับไม่ได้กดซื้ออะไรนะมันมาเองนะผมไม่รู้ ผมจำไม่ได้ ผมจำไม่ได้ <laughs> โอเคเอาสรุปครับสรุปตึงเลย ตึงเลย ตึงเลยสรุปตั้งแต่แรกเลยว่าผมฟาร์มที่ map ระดับความยากยากนะครับ15นะ15เพราะพวกนี้เป็นโจมตีเวทนะครับใช้แผน หน้า1หลัง4นะครับเด็ก4ตัวนะครับ ตัวหน้าผมใช้เบลิก้าเพราะว่า มันจะต้านทานเวท 50% ให้กับทั้งทีมนะครับแล้วก็ ใช้ ตัวที่เป็นสายฮิล เลเวล40เป็นหัวหน้าทีมนะครับจะทำให้ได้เลือดเพิ่มขึ้นมา480ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆไม่อยากนับเวลาเลย ทำการฟาร์มที่ผมฟาร์มนะ5ชั่วโมงนิดๆพร้อมกับดูหนังเล่นเฟซกินข้าวทำอะไรไปเรื่อยๆนะครับ5ชั่วโมง แล้วก็ใช้แจไปทั้งหมด ประมาณ175บี้ ประมาณ175แจแล้วก็ได้บี้ทั้งหมด220บี้ซึ่งแม่งเกินมาจากไหนได้ยังไงก็ไม่รู้ทั้งที่กดจริงๆมันได้แค่วันละ200ผมก็งง แล้วก็เงินสรุปเงินลดลงนะครับเพราะว่าตอนเริ่มเนี่ยมี1,890,000 พอมาถึงฟาร์มเสร็จปุ๊บแม่งเหลือ 1.7 ล้าน ก็งงๆนิดนึงโอเคไม่เป็นไร เอาเป็นว่ามันฟาร์มได้ครับมันฟาร์มได้สูตรของพี่เบ้นซ์เนี่ยนะเดี๋ยวผมจะให้บังคับให้พี่เบ้นซ์แกทำคลิปออกมาสอนให้ได้แกสอนแบบละเอียดเลยว่าแบบถ้าเกิดไป1-10เนี่ยต้องใช้มิงมิงแทนเพราะว่าอะไรทำไมผมฟาร์ม15ใช้เบลิก้าแล้วเอาตัวอื่นแทนได้ไหมอย่างเงี้ยพี่เบ้นซ์เขาใช้เจฟเนี่ยทำไมใช้เจฟแทนได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เรื่อง passive ด้วยให้พี่เบ้นซ์แกไปอธิบายเอาละกันนะฮะโอเคก็เปิดมายังวะเปิดแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับไว้พบกัน part หน้าเกมหน้านะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีความรู้อะไรดีๆเนี่ยก็สามารถมาเม้นบอกผมในคอมเมนต์ได้นะหรือแบบอยากให้ผมทำคลิปพิสูจน์อะไรให้ดูอีกเนี่ยก็มาบอกได้นะครับ ตอนนี้ก็ผมก็เลเวล45แล้วเนาะเรียกว่ามีกำลังทรัพย์มีเริ่มมีตัวอัศวินที่จะสามารถทำนู่นทำนี่หรือสอนนู่นสอนนี่ได้แล้วนะฮะ ก็ใครอยากได้อะไรก็เม้นขอได้นะฮะถ้าผมทำเป็นก็จะทำนะฮะทำไม่เป็นก็เดี๋ยวไปหาข้อมูลแล้วก็เดามาสอนกันโอเค ก็ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับเล่นเกมให้สนุกมีความสุขอยู่กับเกมที่เราเล่นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเกมที่เราเล่นมันสนุกเนี่ยอย่าลืมมาชวนเพื่อนกันมาเล่นกับเราเยอะๆนะครับเขาจะได้มีความสุขเหมือนกับเรานะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้พบกัน part หน้าเกมหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย